สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาตรวจดวงการงานในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยการวางลัคนาไว้ที่ภพการงานแล้วก็ทายดวงดาวที่ลอยเนี่ยประกอบเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ มาดูเดือนกรกฎาก่อนนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ มองว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคุณนะ จะเป็นเดือนที่เราอาจจะไปพบเจอผู้คนเยอะหน่อยนะคะ อาจจะเป็นการแบบเดินทางไปแบบทำหน้าที่ต่างๆ หรือไปพบเจอผู้คนนะคะ อ่า ซึ่งเรารู้สึกว่าการเข้าไปหากลุ่มคนต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นนะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่ช่วยเอื้อในเรื่องของงาน ช่วยเอื้อในเรื่องของความรู้ ช่วยเอื้อทำให้เรารู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันมีความเป็นมิตรน่ะนะคะ ได้อยู่กันกับคนดีๆ ได้ปฏิสัมพันธ์กัน ได้คุยแล้วเรารู้สึกมีกำลังใจในการทำงาน รู้สึกมีความสุขในการที่เราจะทำงาน มีความแบบ proactive มากขึ้น มีความเป็นมืออาชีพนะคะ อาจจะเพราะว่าคนที่คุณไปเจอก็เป็นคนที่เป็นมืออาชีพเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การทำงานในเดือนนี้นะคะ มองว่าเน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์นะคะ แต่ว่าภาพลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มันสมมุติว่าคุณแบบ เอ่อ ปกติชอบประชาสัมพันธ์โดยการไป อ่า งานนี้นะคะ หรือแต่งตัวลักษณะนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันจะแบบเหมือนเป็นภาพลักษณ์ที่มันจะต้องแตกต่างออกไป ปกติสมมุติว่าไปเจอลูกค้านะคะ เราจะใส่สูทนะคะ แล้วดูแบบว่ามีความเรียบร้อย เดือนนี้ก็อาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะ เป็นชุดที่ทะมัดทะแมง คือภาพลักษณ์เราอะมันควรจะเปลี่ยนไปจากเดิม เพื่อดึงดูด หรือเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มคนที่คุณกำลังจะเข้าไปเจอ ซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ เอ่อ มีความแปลกใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขาอาจจะต้องการให้เราแสดงภาพลักษณ์ในลักษณะที่ไม่ได้เป็นเหมือนตัวเราใน ใน ในอดีต เช่นคุณอาจจะเปรี้ยวมากปกติหัวสีแดง โอ้โฮ แต่งตัวแบบฟุ้งฟิ้งฟุ่มเฟือยนะคะ ก็อาจจะมีความ conservative แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าภาพลักษณ์สำคัญมากๆในการเข้าไปเจอพบปะผู้คน แล้วก็มองว่าเดือนนี้เรื่องของการเจอคนเด่นใช่ไหมคะ พอเหมือนกับว่าคุณได้ความรู้หรือได้เจอคนดีๆอะที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหรือในกลุ่มอุตสาหกรรมคุณ หรือคุณได้เข้าไปมีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษาหาความรู้จากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เอื้อต่อการแบบทำงานในภายหลัง อย่างเช่น เอื้อในเรื่องของการแบบทำธุรกิจของคุณ พอคุณได้ความรู้หรือพอคุณเจอที่มันคนที่เป็นมิตรนะ เขาก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการทำการค้านะคะ หรือพอคุณไปเรียนรู้อะไรต่างๆนานามา คุณก็สามารถเอามาปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ด้วยนะคะ ซึ่งธุรกิจที่โดดเด่นน่ะในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาษาก็ได้ แล้วก็มองว่าเดือนนี้นะคะ เรื่องของความเครียดอะมักมีน้อยนะ เออ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ แต่อาจจะยุ่งบ้างนะคะ ยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าเราต้องไปเจอคนนั้นคนนี้นะคะ เลยทำให้แบบบางทีพอเราไปเจอคนมามากๆอะค่ะ ในช่วงท้ายเดือนก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องแบบมีเกณฑ์การเดินทาง หรือต้องแบบทำงานจากสิ่งที่เราแบบไปดีลไปติดต่อไป เอ่อ สังคมไปเจอคนมาเนี่ย มันจะเริ่มแบบออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ในช่วงปลายเดือน หรือพอคุณเรียนรู้อะไรมาจากคนแบบรอบข้างของคุณนะคะ คุณก็อาจจะมีไอเดีย หรืออาจจะแบบเริ่มต้นทำแบบโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็มองว่าจะค่อนข้างโดดเด่นนะ ในช่วงปลายเดือน คือมันเหมือนหาความรู้ก่อนเจอกลุ่มคนที่ดีนะคะ แล้วก็พยายามสื่อสารทำธุรกิจ แล้วก็ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นนะ แล้วก็เป็นเดือนที่ไม่หนักไม่เหนื่อยไม่เครียดค่ะ มาดูเดือนสิงหาต่อนะคะ มองว่าเดือนนี้เรื่องของการเข้าสังคม การไปเจอผู้คน การติดต่ออะไรพวกนี้ยังโดดเด่นเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดือนที่แล้ว ตรงที่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราเข้าสังคมเนี่ยนะคะ มันก็จะมีอาการแบบเหมือนเราต้องแข่งแย่งแข่งขันกันว่า เออ ใครจะดี ใครจะเด่น ใครจะได้ ใครจะเป็นจุดเด่น อะไรอย่างนี้นะคะ มันมีอาการแบบรีบๆเร่งๆหน่อยนะคะ แล้วก็มองว่าสังคมที่คุณเข้าไปอ่ะในเดือนนี้ คนที่คุณจะต้องเข้าไปเจออ่ะ มันมีลักษณะแบบ คือแปลกแตกต่างกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ในวงการพวกกลุ่มสวยงามนะคะ เช่นทำแบบแบรนด์เสื้อผ้า ทำโรงแรม ทำร้านอาหารหรูๆ พวกกลุ่มดารากลุ่มอินโฟนะคะ อีกกลุ่มนึงก็อาจจะเป็นแบบกลุ่มแบบสาย เอ่อ แบบ ครูพระแพทย์หมออะไรอย่างเงี้ย คือสายแบบว่าโหเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สายการเรียนการศึกษาซึ่งมันจะเป็นคนละประเภท อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลยนะคะ หรือเจอกันในโลกออนไลน์ คนแปลกๆ เด็กกว่าแก่กว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึง แบบเช้าเจอคนลักษณะนี้ เย็นเจอคนลักษณะนี้ก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวต้องปรับ เอ่อ อารมณ์ต้องปรับบุคลิกของเราเหมือนกันนะคะ ก็จะไปเจอคนเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกว่าจริงๆคุณน่ะก็ไม่ได้อยากจะเจอ รู้สึกแบบว่าบางทีก็อยากจะเก็บตัวมั่ง แต่มันเหมือนแบบไฟล์บังคับอะว่ายังไงเราก็ต้องไปนะคะ เพราะมันมีเทียบเชิญมา หรือว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องแบบไปดีลไปคุยไปเรียนไปแบบว่า เอ่อ พรีเซนต์นะคะ ไปเป็นตัวแทนไปทำประชาสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งคุณก็จะรู้สึกยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าเราออกไปเจอคนเยอะ เราติดต่อคนเยอะใช่ไหม กว่าจะได้แบบกลับมาแล้วแบบ follow up อะ เพราะบางทีแบบได้นามบัตรมาเยอะ ได้ข้อมูลมาเยอะ แล้วก็จะต้องแบบมีการดีลกันต่อเนื่องใช่ไหมคะ เออ ที่เราไปเจอกันตรงนั้น เราคุยกันว่าอย่างงี้ อย่างงู้น อย่างงั้น ก็ต้องมีการพยายาม follow up นะคะ กว่าที่เราแบบเหมือนจะได้งานแต่ละชิ้นน่ะ มันต้องใช้เวลาในการ follow เยอะหน่อย ใช้เวลาในการติดต่อพูดคุยนะคะ หรือแบบไปเจองานนั้นยังไม่จบต้องไปเจองานนี้ หรืองานนั้นมันแบบยาวต่อเนื่องต้องไปครบหมดก่อนถึงจะคุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณน่ะสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองนะคะ เจอคนเยอะก็จริง แต่มันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดือนกรกฎาคมทำให้งานกว่าจะเข้ามาแต่ละทีเนี่ยนะคะ มันต้องใช้ความพยายามมาก ใช้การพูดเยอะ ใช้การติดต่อคนเยอะแล้วจึงได้งานนั้นมานะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกนะคะว่า เฮ้ย บางทีก็อาจจะอยากเบรก หรืออยากจะหยุดพัก ไม่อยากจะไปเจอผู้เจอคนเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเจอไปเยอะ แต่ทำไมแบบผลลัพธ์มันอาจจะได้น้อย หรือมันอาจจะแบบ เออ ขึ้นๆลงๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ คุณก็อาจจะรู้สึกแบบนั้น อาจจะมีอาการแบบท้อแท้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็มองว่าเดือนเนี้ยยังไงงานน่ะมันเจอคนเยอะก็จริงนะคะ วุ่นวายก็จริง แต่ไม่ได้เป็นงานที่รู้สึกเครียด หรือรู้สึกหนัก หรือรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือรู้สึกว่ามันแบบต้องไปออกแรงไปแบบทำอะไรที่มันผาดโผนน่ะ คือมันไม่ใช่ไง มันแค่เป็นการบริหารจัดการชีวิตตัวเองอะ ที่ต้องเอาตัวออกไปเจอคนที่มันมีความหลากหลาย การที่คุณจะต้องพรีเซนต์ตัวที่จะต้องแบบทำให้เขารักเรา เขาชอบเรา หรือทำตัวให้มันกลมกลืนกับคนที่เรากำลังจะเข้าไปเจออะ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องท้าทายมากกว่า แต่ไม่ใช่แบบไปออกแบบแบกหามหรือทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรอย่างงี้ จะไม่ใช่อย่างงี้นะ จะไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้หนัก มาดูเดือนกันยากันบ้างนะคะ มองว่าเดือนกันยาการงานโดดเด่นนะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกันกับดาวอังคารเนี่ย ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะ ต้องออกนอกสถานที่นะคะ การทำงานที่ไม่ได้แบบอยู่กับที่หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวก็ได้นะ พวกกลุ่มโลจิสติก พวกกลุ่ม Import Export อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ กลุ่ม Delivery อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะฝีมือ คุณเก่ง คุณชำนาญด้านไหนนะคะ เอาทักษะฝีมือของเราเนี่ยออกมาเป็นจุดเด่นนะคะ หรือการทำงานที่เกี่ยวกับ Freelance อันเนี้ยก็โดดเด่น คือมันเหมือนแบบอะไรก็ตามที่ทำเป็นหน้าที่อะ กิจวัตรหน้าที่ประจำวันของคุณน่ะ จะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ อาจจะแบบเรื่อยๆมาเรียงๆ สมมติว่าคุณทำงานประจำด้วย คุณมีงานแบบรับจ็อบแบบ เอ่อ นอกสถานที่ในวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนงานประจำอะมันจะเฉยๆนะคะ มันจะไม่ได้เด่น เผลอๆอาจจะมีแบบ เอ่อ ปัญหาเยอะด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าไอ้งานที่เกี่ยวกับ Freelance หรืองานที่ทำออกนอกสถานที่อะ ที่มันจะต้องแบบมีการโชว์ มีแบบเรื่องของฝีมือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเด่นกว่า เพราะว่าเลขสามเนี่ยนะคะ ก็จะโคจรสัมพันธ์กับเลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เป็นมุมตรีโกณ ธาตุลมถึงภพการงาน ธาตุลมเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของความคล่องตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วสามกับแปดนี่เป็นดาวคู่ธาตุลมเลย อยู่ในราศีธาตุลมอีกอะ เพราะฉะนั้นคือมันเหมือนคุณต้อง คือกล้า เราสมมติว่าเรารู้ว่าเราเก่งอะไรอะนะคะ เราต้องแบบใช้เวลาเนี้ยในการแบบทำออกมาให้แบบมากที่ มากที่สุด สมมุติว่าคุณเก่งเรื่องของ อ่า งาน งานอะไรดี อาหารละกัน ปกติเราก็ขายของอยู่แล้วตามตลาดนี้ มันเหมือนว่าเดือนเนี้ยมัน มันจะต้องมากกว่านั้นน่ะ มันจะต้องเดินทางเยอะกว่านั้น มันจะต้องไปเยอะกว่านั้น มันจะต้องแสดงออกฝีมือมากกว่านั้น ก็ทำไปเลยแบบหลายตลาด อย่างงี้เป็นต้นนะ ทำทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ คือพยายามเหมือนสร้างโอกาสให้กันกับตัวเอง ให้เราอะได้มีโอกาสได้แสดงฝีมือ หรือบางทีแบบว่าปกติออกต่างจังหวัดอาทิตย์ละครั้ง อะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ก็ออกมาเลย แบบคือออกไปเลยเยอะ ๆ เคลื่อนไหวเยอะ ๆ กลุ่มเนี้ยดีนะคะ สาม เจอ ห้า อันนี้ก็ดะ ดีเหมือนกันนะคะ แปลว่าคุณน่ะเวลาเราแสดงฝีมือ แสดงศักยภาพแล้วอะนะคะ มันก็จะต้องแบบใช้ความรู้แบบบอกออกไปด้วยอะ คือมันเหมือนลักษณะเหมือนทั้งบู๊ทั้งบุ๋นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่บอกว่า เฮ้ย เก่ง ๆ แต่ไม่ได้ ไม่ได้บอกหรือสอนคนอื่นเขาเลย บางทีเรา โชว์ออฟ อย่างเงี้ยว่า เราเก่งเรื่องของการ อ่า ทำขนม ทำอาหารนะคะ เราก็อาจจะแบบบอกเขาด้วยว่าเราทำยังไง ให้ความรู้เพิ่มเติมอะ ไม่ใช่ให้เขากินอย่างเดียว อย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกค้ากินอย่างเดียวไม่ได้ เราก็อาจจะบอก เอ่อ คอร์สสอน เปิดคอร์สสอน หรือว่ามีการทำเทรนนิงนะคะ มีการทำแบบ เอ่อ เรื่องของการเรียนการสอน อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ก็จะยิ่งเด่นใหญ่เลยนะคะ สาม เจอ เจ็ด เออ อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนิดหนึ่งนะคะ ก็มองว่าคุณขยันจริง คุณจะได้โอกาสนะคะ คุณจะได้ประสบความสำเร็จ คุณจะมีความคล่องตัว คนรอบข้างเนี่ยเขาจะสนับสนุน เขาเห็นว่าคุณมีศักยภาพ มีฝีมือ สมมุติคุณไปออกตลาด อย่างเงี้ย เผลอ ๆ คุณอาจจะแบบเจอลูกค้าที่เขามาเรียนกับคุณ อย่างเงี้ย เขาก็ไปบอกต่อ หรือเขาก็แบบเห็นถึงความสามารถของเรา เขาก็แบบว่า เอ่อ จ้างเราเพิ่ม หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนคนรอบข้างจะช่วยซัปพอร์ตในเรื่องสิ่งที่คุณทำ คุณจะมีความคล่องตัว แต่คุณต้องดาวเสาร์ คือคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย คุณอาจจะต้องอึดหน่อยนะคะ คุณอาจจะต้องลำบากนิดหนึ่ง บางทีตากแดดตากฝนทนร้อนทนหนาว แบบทำงานนี้ต่อมีงานนั้นเข้ามาอีก งานมันก็งอก ๆ ๆ ๆ มาเรื่อย ๆ คุณอดทนไหวไหม คุณทำไหวไหม ถ้าคุณอดทน คุณทำเท่ากับว่าคุณยิ่งแบบโกยเงินเข้ามา อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เหนื่อยหนักไม่เป็นไร แต่มันเหมือนมัน มันจะได้แบบโอกาสในการแบบ อ่า สร้าง สร้างฝีมือ ชื่อเสียง มีคนชื่นชมอะในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ แล้วก็มองว่านะคะ เอ่อ เหมือนอะไรก็ตามที่คุณทำในเดือนเนี้ย มันจะต้องมีลักษณะของลูกผสมนะ เช่น แบบพื้นฐานกับแบบสร้างสรรค์ มันจะต้องแบบควบคู่กันไปอะ เหมือน อ่า สมมุติคุณมีผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน อ่า รสดั้งเดิมกับรสที่แบบเพิ่มกลิ่น เพิ่มรสชาติอะไรที่มันแบบแปลกแตกต่างทันสมัย อ่า สมมุติทำเค้ก ทำเค้กช็อกโกแลตหน้าแบบเดิม ๆ กับทำเค้กช็อกโกแลตผสม อ่า อะไร อัญชัน เอ่อ ทุเรียน มะยงชิด อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องแบบมีให้ลูกค้าเปรียบเทียบอะทั้ง สอง แบบ แบบเนี้ย อันนี้ก็จะยิ่งโดดเด่น แล้วก็มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรารู้สึกแฮปปี้ รู้สึกมีความสุข เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำอะ เรารู้สึกว่าลูกค้าชอบ ลูกค้าแบบมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ แล้วคุณก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนะ เออ ก็เป็นเดือนที่ดี อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูว่า เออ แล้วการเงินกับความรักของเราจะเป็นยังไงไตรมาสที่สามนะคะ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ